สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้อยู่บนเตียง
ค่ะ
อยู่กับกระเทยไทยค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณเรเจนซี่บรันดีไทยด้วยนะคะ กระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ กระเทยไทยก้าวไกลด้วยรีเจนซี่บรันดีไทย
ไอ้ปลาดุกด้วยปลาดุก
ฮะ
ปลาดุก
อะไรปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกอะแดกปลาดุกอะ
อะไรเด็กปลาดุก
สปอนเซอร์ปลาดุกอะ
สปอนไม่ใช่ปลาดุก
อะไรอะ
ขอขอบคุณยาแก้ไอชวนหมวยเป่าปีกูตาลูกอกตัญญูแอบเย็ดผีปลาบุกที่คุณแม่เลี้ยงไว้ด้วยค่ะ
เอาใหม่
ฮะ
พูดใหม่
อ๋อหลุดอ๋อเอาใหม่ take ใหม่ take 3 4ขอขอบคุณ ยา ชวนหมวยเป่าปีกูตาลูกอกตัญญูแอบเย็ดหีปลาบูที่คุณแม่เลี้ยงไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกอันนึง
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
ขอขอบคุณยาแก้ไอตาตะขาบคาบดาบไปปาดคอกะหรี่ด้วยค่ะของแท้ต้องมีลูกกะหรี่คอขาดข้างขวดด้วยนะคะของแท้ต้องมีรูปต้นข้าว Miss Congeniality คอขาดอยู่ข้างขวดด้วยค่ะ
เดี๋ยวไว้ต้นข้าวเป็น
อีต้นเป็นกะหรี่
นี่ดูผอว้ายนอนกับผู้ชายอ่ะ
ผอ.หมายถึงผัวอีอา
หัวยาน
คุยอะ
นี่อาร์ตนะคะนี่อาร์ต
ค่ะ
อยู่กันในช่วงนี้
ช่วงนี้อยู่กับช่วงเวลาของอาตีสิบด้วยค่ะแทนแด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 น เป็นไรอ่ะ
เออก็เลิกอ่ะ
ไม่ได้นอนแล้วรั่ว กระเทยตกเตียงอีดอก
สาวหนึ่งฟิน นี่มาดูผอเอายาถอดเกงแล้วว้าย โอ๊ยหล่น
อยากจะบอกว่าอึดอัดเหมือนกัน
ผอคนที่สองนะคะ
หัวยาน
สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะผอ
ชื่อก้าวครับ
อุ้ยเก้าอะไรอ่ะ เราชื่อ
9 นิ้ว
อุ้ย9 นิ้วจริงเหรอ
ไม่ถึง
เก้ามีแฟนยัง
โอ้แสดงว่าเป็นคนพิการ
ยังครับ
9 นิ้วมึงพิการปะเนี่ย
เหรอ
พิการปะเนี่ย
ทำไมพี่
ก็มี9 นิ้วอ่ะ
เอาเหรอ
มึงหันมาดิมึงหันมาดิ
มีกี่นิ้ว
เปิดก่อน
เฮ้ยนี่ก็คนพิการ
เก้า ชื่ออะไรคะชื่อจริง
เรื่องของมึงนะ
ณัฐพลชอบพาณิชย์ครับ
เรื่องของมึง
วันนี้มาทำอะไรคะ
แล้วแต่
นี่มาหา
อ๋อ
ยา
แล้วแต่
ยา
มาอะไร
มึงเข้าข้างบนไปกูเข้าข้างล่าง
มาหาออฟฟี่ครับ
โอ้โห
มาหาเฟซอ่ะ
สัตว์
ไหนกูขอ อ้าวโดนแย่งผอไปอีกคนนึง
ตูดดำอีดอก
ผอ
อยากจะบอกเพื่อนๆในโซเชียลแคมหลายคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าตัวจริงเนี่ยไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะคะแต่ที่ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าออฟฟี่สั่งแล้วออฟฟี่บังคับค่ะ จริงเป็นคน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ดีตกเตียงของกูแรงมากอีดอก
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อีดอกเฮ้ยกูยังไม่โอ๊ย
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมา เขาลงมาตอนไหน
ตายเราเป็นชะนีในดงกระเทย
ป่าค่ะ
โอ้ยอีสัตว์ถ้าเด็กอ่างได้เหี้ยอย่างนี้กูไม่ไปอย่างนี้
มีรักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน มีรักไม่ต้องมา
โอ้ยอีกระเทยเสียงอีสาน
เอาเร็ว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 เดี๋ยวกูเต้นเลย
อ่ะมึงเต้น
ไม่เต้นหรอกอีดอกกูไม่อยากคู่กับเทยเสียงอีสาน
เสียงอีสานอีสานกูไม่ได้นักร้องเสียงอีสานไม่ใช่นักร้องหมอลำ
ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะไทยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะพวกเราสนิทกันมาก เดี๋ยวดูพวกเราสนิทกันมากนะ
อัพอัพ
อันนี้ผัวคนที่หนึ่ง
อัพ อัพ
<laughs> ล้อเล่น
อัพ
<laughs> อุบาท อันนี้ผัวคนที่สอง ดู ไม่ต้องอิจฉานะคะ ผัวคนที่สาม
ขี้
แล้วยังไงใครเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
อีเด้
เหม็นขี้มากหรอก
ไปดูเจ้าของขี้กัน เฮ้ย
ยังไงยัง
ครัวเลยครับ
ขี้เหม็นมาก
ครัวเลยครับ
มึงทำอะไรอยู่อ่ะสกาย
ดูครัวอยู่
สกายหาคุยทั้งวันเลย
เด้
นี่บรรยากาศ ไปแล้วบ๊ายบาย
เหมือนจะกินได้เลย